ที่ร้านอากาลิโกนะครับ
โอเค อ่ะใส่ในนี้ได้เลย
ครับผม
ที่เขาให้เราลองมาบดกาแฟและทำอ่ากาแฟด้วยตนเองโดยการใช้
สองช้อน
manual เอสเปรสโซ่ที่เราเรียกว่า robot กัน
โอเคหนึ่งช้อนเท่ากับกี่กรัมคะ
อ่า
สิบกรัมครับโดยประมาณ
ดังนั้นถ้าสองช้อนก็คือเป็นยี่สิบอ่า
ใช่ครับ เดี๋ยวผมลองดูว่าได้ไหม
โอ้ อ๋อพี่เขาชั่งให้ด้วย
โอเคสิบเก้าจุดสี่ขออีกนิดนึงครับ
ขออีกนิดนึง
อ่า
อ่า
อีกนิดนึง โอเค
แล้วก็
เกินมาหน่อยครับ <laughs> ตัดออกนิดนึง
อ่าเคาะเคาะหน่อย
อ่าโอเค
พอแล้ว
โอเค ยี่สิบเอ็ดกรัมได้อยู่
อ่า
ได้ครับผมแล้วเราก็มาเปิดตัวนี้
อ่าเปิดฝาเปิดฝาด้านบนครับ
แล้วก็
แป๊บนึงนะครับ
เปิดฝาด้านบนเหรอครับ
แป๊บนึงนะครับ อ่า อันนี้ถูกแล้ว แต่หมายถึงว่า
อ๋อ
ให้ตัวยางมันอยู่อย่างนี้อ่าโอเค
อ๋อให้ตัวยาอยู่อย่างนี้ แล้วก็นี่คือ
ใช่ครับ แล้วก็เทใส่เข้าไปได้เลย
อันนี้คือกาแฟ
ใช่ครับ
เราก็เทใส่ด้านบนนี้
ใช่ครับผม อ่า โอเค
อ่าปึ๊บหมดแล้ว
อันนี้ปิดฝา
อ่าแล้วกดฝาอีกอ่าฝานะครับ
อ่า โอเคแล้วก็กดบดอยู่ จะอยู่ข้างตัวเครื่องขวามือครับอ่ากดปุ่มได้เลย
ข้างตัวเครื่องนี่นะครับ
ใช่ครับ
อ่าทีเดียวเลยนะครับ
ทีเดียวเลยครับ
อันนี้ เอ โฟร์
เอ โฟร์
อ่าเป็นกระดาษ เอ สี่ นะ
ไม่ใช่ครับ <laughs> อ่า
อ๋อโอ้
ประมาณนี้ครับ แล้วก็รอ รอจน อ่าเขาบดเสร็จแล้วลูก ลูก อ่า
อันนี้ตั้งระดับการบดไว้แล้วที่เอสเปรสโซ่นะครับ
ตั้งตั้งมาแล้วใช่ครับอ่า
มันมีเบอร์ใช่ไหมครับ
มีเลย อันนี้บดเสร็จแล้วให้ตบด้านบนไล่ผงลงมาให้หมดอ่า
อ่า อย่างนี้ครับ
จนหมด
อ่า
แป๊บนึงนะครับ ใกล้แล้ว
อ่า
โอเค
โอเค แล้วเราก็จะได้ตรงเมล็ดกาแฟนี้มาอ่าที่บดแล้ว
ใช่ครับผงกาแฟ ใช่ครับ
เฮ้ยเธอหอมอ่ะดมดมไหมดมไหม
แล้วก็ อโรมากาแฟชัดมากตัวนี้
อ่านี่กาแฟตัวไหนครับ
ว่าลงมากาแฟชัดมาก
อ่า เป็นโบลเวนครับ เป็นเมล็ดหลักของที่ร้าน
บลเว่นนะครับผมแล้วผมจะต้องทำไงต่อครับ
ครับผม อ่า ใส่ที่อันนี้ครับ
อ่า
อันนี้ครับ
ที่
อ่า บาสเกต
อ่า บาสเกตนะครับเคาะเลยนะครับ
ใช่ อ่า ใช่ ประกบได้เลย
เคาะประกบเลย
ประกบประกบ
อ่า ประกบประมาณนี้แล้วก็เคาะที่โต๊ะนิดนึงก็ได้
ประกบเคาะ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 พื้น
อ่าเคาะอย่างนี้
อ่า
ใช่ครับ อ่า โอเค
อ่าครับ
อ่า โอเค เอาออกครับ
เอาออกนะครับอ่า
พอดี โอเค อ่า จากนั้นก็
ตัวนี้คือบาสเกตใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ปรับผิวหน้าในบาสเกตนิดนึงครับ ผิวหน้ากาแฟให้
อ่า
เคาะ
เรียบ อ่า เคาะ
อ่า
โอเค
ครับ
ได้ครับ แล้วก็เอา tamper ครับ
เอาเทม
tamper อยู่
เอาเอา
tamper
ไหน
วางเออลองเอา
อยู่นี่ โอเค
อยู่นี่
วางก่อน
อ่า
เอาวางลงไป
หมุนก่อน วางลงไปแล้วครับ
วางลงไปแล้วก็หมุนขวา
หมุนก่อน อ่า ใช่ครับ สักสองสามรอบ แล้วก็ออกแรงกด ใช้แรงสักตึงมือ อ่าโอเคบิดอีกนิดนึง
อ่าแล้วก็ เอาบิดด้วยนะครับ
นิดนึง
เดี๋ยวผมขอกดก่อนแล้วก็
กดก่อนแล้วก็บิดนิดนึงครับผม ใช่ อ่า
อ่า
โอเค จากนั้นครับก็
ครับ
อ่า ฟิลเตอร์ครับ อันนี้อ่าใช่ครับ
อันนี้คือ filter
ปิดด้านบน
filter คือตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ ปิดด้านบน
ปิดด้านบน
ครับ
ปึ๊บอ่า
อ่าลงไปเลย แล้วก็
ต้องต้องต้องกดไหมครับ
กดเบาๆครับ
กดเบาๆอ่า
อ่าแล้วก็ใส่ที่ด้ามชง
ใส่ด้ามชงใส่ลงบนนี้นะครับปึ๊บอ่า
อ่า ใช่ครับผมอ่า แล้วก็เติมน้ำด้านขวามือจับตรงก้านให้แน่นนะครับ
เติมน้ำละ ตับ
เติมน้ำด้านขวาตรงตรงไหนครับ
ตรงนี้
ระวังร้อนนะเออ
ให้ผมจับตรงนี้
ร้อนนะครับ
แล้วก็ไปตรงไหนครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดฝากกดให้น้องหน่อย
ได้ครับ เดี๋ยวผมกดให้
ได้
เออ
แป๊บหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวมันจะร้อน
อ่าอันนี้เรายังไม่เคยนะฮะเราเลยต้องให้พี่เขากดให้
โอเค
เปล่ากลัวจะลวกมือ
ใช่ครับผมยังซิงอยู่ครับผมเลยยังไม่เคย
อ่า โอเคอ่าเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้นะครับจากนั้น
อ่า
อ่าอยู่ตรงนี้ครับอ่าโอเคระวังนะครับมีน้ำ
เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับอยู่นี่
อ่า
ยกแขนขึ้นให้สุดแขน
ได้ครับ
robot นะครับ
เอา
ยกแขนอ่ะยกแขนโลอ่ะผมยกแขนขึ้นเอา
อ่า
อืม
ไม่ได้นะครับ
<laughs> แขน robot
แขนโลอ๋อตรงนี้
อ่า
robot ยกขึ้นมา
ใช่ครับขึ้นให้สุดแล้วก็รวบไว้จับตรงกลาง
อ่า
ตรงนี้จับอย่างนี้
เปล่าจับตรงกลางลงลงเอามือลงมาอ่าจับตรงกลางให้มันอยู่
อ่าตรงกลาง อ่าใช่ครับ อ่าข้างเดียวพอใช้มือข้างเดียวจับ
ข้างเดียว เอามือจับ
อ๋อ
อ่
ด้าน
อย่างนี้
าโอเคอีกมือหนึ่งจับด้ามชง
ข้างเดียวอ่า
โอ้
ครับ
ครับ
โหเราจะต้อง น้ำชง
อ่าใช่ครับ
อ่า
อ่า แล้วก็
ดันขึ้นตรงๆดัน
ดันขึ้นตรงๆ
ตอนนี้
ขึ้นมาอีก
เลย
ตอนนี้ผมตรงไหมครับ
นิดนึง อีกนิดนึงนะครับโอเค
อ่า มีเขาช่วย
ดันขึ้นตรงให้สุดแล้วก็บิดขวามือก็ได้ครับ
อ่า
ก็
ปึ๊บ
อ่า
โอเค
อ่า
อ่า
ปึ๊บ มันมีเสียงดังติ๊ดครับ
เรียบร้อย เป็นเสียงตาชั่งครับที่ผมเปิดเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อโอเค อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว
โอเคอันนี้ปล่อยแขน robot ได้เลย
ปล่อยแขนเลยครับ
ปล่อยแขนปึ๊บ
ครับแล้วก็ผมเอาแก้วรองให้แล้ว
อ่า
อ่า แก้วจะอยู่ตรงไหนครับ
อ่า อ่าอยู่ตรงนี้เลยโอเคตรงแล้วครับตอนนี้
ตรงนี้ แล้วผมก็
ก้มลงไปกดครับ
ต้องใช้มืออย่างนี้ป่ะครับ
ขยับเข้าไปใกล้อีกนิดนึง
ครับ
อ่ากางศอกนิดนึงครับ
แล้วก็ ทั้งสองนิดนึง
อ่าใช่ครับออกแรงกดได้เลย
ปึ๊บ
ปึ๊บแป๊บหนึ่งครับก้มไปอีกครับเต็มที่ได้เลยออกแรงเต็มที่เลย
ปึ๊บ ปึ๊บ
อีกนิดนึงอ่ะพอ
พอพอ
คุมคุมไม่ใช่ครับคุมคุมพอหมายถึงว่าคุมแรงต้าน
มีอยู่ตัวหนึ่ง อ่า
อ่า
อ่าอีกนิดนึงออกแรงอีกนิดนึง ออกแรงนิดนึง อ่าคุมแรงต้านนิดนึงครับ
อ่า มันตอนนี้ไปได้ pressure ประมาณเท่าไหร่อะครับอย่างนี้
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณสี่บาร์ได้ครับ
สี่บาร์
ออกแรงนิดนึง ครับ อ่า
โอ้เหมือน
อันอันนี้ที่ดูหนักก็เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าให้ก้มลงไปอีกนิดนึงเพื่อที่
อ๋อ
แล้วก็กางศอก
ช่วยช่วยออกแรง
อ่า
อ่า
ให้ตัวโน้มช่วย
เออลืมนับวินาทีนะครับ ของเราประมาณยี่สิบกว่าวิแล้วมั้ง
ตอนนี้ประมาณเกือบสี่สิบสี่สิบแล้วครับ
โอ้เกินแล้วเกินวิแล้ว นี่หมดแล้วนะครับผม
ค้างไว้สักนิดนึงครับ
อ่า
ครับ
เหมือนรีดรีดน้ำ
อ่า อ่า
แขนผมสั่นไปหมดแล้ว
<laughs> เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วโอ้
ครับใช่ครับ อ่าเสร็จแล้วก็ยกแขน robot ขึ้นครับ
ยกแขน robot ขึ้น
อ่าเอาแก้วออกก่อนเดี๋ยวผมเอาออกให้
อ่า ได้
แล้วก็หมุนด้ามชงครับมาตรงกลาง
หมุนน้ำชง
ผมจะต้องรวบอย่างนี้ไว้ก่อน
เม็ด
ใช่ครับ
อ่าหมุนน้ำชง
อ่าหมุนระวังมีน้ำหนักนะครับ
ครับ
อ่าโยกนิดนึงโอเค
อ่าอ่า
อ่า
โอเคแล้วก็วางด้ามชงแล้วก็ค่อยๆยกแขนโอเคประมาณนี้ประมาณนี้เสร็จแล้วครับออก
คือ ต้องเอา
ฟิลเตอร์ด้านในใช่ครับไม่ร้อนครับ
ร้อนไหมครับ อ๋อ
อ่า
อ่า อย่างนี้
โอเคแล้วก็คว่ำที่ด้านขวามือเป็นอ่าเป็น knock box
คว่ำ ตรง คว่ำตรง
ตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้เลยเหรอครับ
อ่า
ใช่ครับ
คว่ำ
ใช่ครับได้เลย
ปึ๊บ
โอเค
โอ้ร้อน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 
อุ่นๆนิดนึง
ครับ
อ่าอุ่นๆนิดนึง
เออ
และอันนี้ก็คือที่กินได้เลย
อันนี้ครับ
ไม่ใช่อยู่ข้างหน้า
ฮะ
นี่ครับ
อ๋อ อยู่นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
นี่ลองชิมได้เลยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาแบ่งใส่แก้
ได้เลยครับเดี๋ยวใส่แก้วดีกว่า
อ๋อโอเคครับ
วดีกว่า
อ่า